สวัสดีครับผมชื่อสมชาย หรืออย่างน้อยก็เคยเป็นแบบนั้นตอนนี้เดือนกันยายน ปี 2025 และทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไปกรุงเทพ เคยเป็นเมืองแห่งความแตกต่างแต่ตอนนี้มันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังกลั้นหายใจ ทุกเช้าผมตื่นขึ้นมา และทำกิจวัตรเดิมๆ แต่บางอย่างรู้สึกเปลี่ยนไปรู้สึกแปลก พวกเขาบอกว่าปีนี้เป็นปีแห่งการสิ้นสุดการปล่อยวาง แต่เราจะรู้ได้อย่างไรว่าอะไรที่ควรยึดถือไว้ ข่าวเต็มไปด้วยเรื่องนี้ข้อตกลงระดับโลกที่สิ้นสุดลงพันธมิตรที่ยาวนานกำลังแยกจากกัน ขณะที่ผมออกจากที่ทำงานความหนักหน่วงของวันนั้นถาโถมมาที่ไหล่ของผม เมืองนี้มีชีวิตชีวาในยามค่ำคืน แต่มีความไม่สบายใจแฝงอยู่ ทุกคนดูเหมือนกำลังกลั้นหายใจรอคอยให้บางสิ่งพังลง ที่บ้านผมสลัดความรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่กำลังมาไม่ออก โลกดูเหมือนกำลังกลั้นหายใจรอคอยบางสิ่งบางอย่างที่จะพังลงมา และผมก็สงสัย และแล้ววันหนึ่งผมก็รู้ตัวว่าผมไม่ได้แค่มองมันเกิดขึ้นแต่ผมเป็นส่วนหนึ่งของมัน งานที่ผมทำมาหลายปีความสัมพันธ์ที่ผมคิดว่าจะยืนยาวตลอดไป ทันใดนั้นกลับรู้สึกเหมือนโซ่ตรวน ผมหันมองคนรักของผมและสงสัย เรากำลังยึดมั่นเพราะเราต้องการจริงๆ หรือเพราะเรากลัวที่จะปล่อยมือ ที่ทำงานทุกงานที่ทำดูเหมือนไร้ความหมายผมทำไปตามหน้าที่แต่หัวใจผมไม่ได้อยู่ที่นั่นอีกแล้ว ผมจำคำพูดของย่าที่เคยบอกได้ว่า บางครั้งเธอต้องปิดประตูบานหนึ่ง เพื่อเปิดประตูอีกบานหนึ่ง แต่การปิดประตูนั้นมันยากมันน่ากลัวแล้ว ถ้าไม่มีอะไรอยู่อีกฝั่งล่ะ ผมยืนอยู่ที่จุดสุดท้ายของชีวิตเก่ามองออกไปยังเส้นทางใหม่ที่ไม่รู้จัก และเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ผมรู้สึก อิสระ การตัดสินใจเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน แต่รู้สึกเหมือนผมเตรียมตัวมาหลายเดือนแล้ว ผมจบความสัมพันธ์ผมลาออกจากงานในช่วงเวลาเพียงวันเดียวผมปล่อยวางทุกสิ่งที่เคยกำหนดตัวตนของผม มันเจ็บปวดแน่นอนว่ามันเจ็บปวด แต่ก็มีความรู้สึกโล่งแปลกๆเช่นกัน ขณะที่ผมเดินจากทุกสิ่งที่เคยรู้จักผมอดสงสัยไม่ได้ ว่าผมจะเป็นใครเมื่อเรื่องทั้งหมดนี้จบลง พวกเขาบอกว่าการสิ้นสุดก็คือการเริ่มต้นใหม่ที่ซ่อนอยู่บางทีพวกเขาอาจจะพูดถูก เมืองนี้ดูแตกต่างไป หรือบางทีอาจเป็นผมที่เปลี่ยนไป ผมมองขึ้นไปที่เส้นขอบฟ้าของกรุงเทพ และเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ผมรู้สึกตื่นเต้นกับอนาคต ปี 2026 จะนำอะไรมาบ้างไม่มีใครรู้ แต่ตอนนี้ผมยอมรับการสิ้นสุดและการเริ่มต้นใหม่ที่มาพร้อมกับมัน